สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิท้วมประถมครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้พาท่านผู้ชมมาลองรถใหม่นะครับ แต่พาท่านผู้ชมมารู้จักกับ Nissan Emperor ครับ ซึ่ง Nissan Emperor ในวันนี้ไม่ได้ขายเฉพาะรถ Nissan ป้ายแดงเท่านั้นนะครับ เขายังมีธุรกิจขายรถยนต์มือสองในนามของ Nissan Intelligence Choice by Emperor ด้วย เดี๋ยวเรามาชมกันครับท่านผู้ชมว่ารถมือสองของนิสสันในวันนี้เนี่ยแคมเปญเป็นอย่างไร คุณภาพเป็นอย่างไร มีรถรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง มีรถอะไรที่ลดราคาพิเศษบ้าง แต่บอกได้เลยครับว่าบางคันไม่มีเงินดาวน์และผ่อนไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวตามไปชมได้เลยครับ และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมได้มาพบกับดรฉัตรชัยนะครับ ซึ่งเป็นผู้บริหารของ Emperor Group ครับ เดี๋ยวเรามารู้จัก Emperor Group กันนะครับว่า Emperor Group เองเนี่ยมีธุรกิจอะไรบ้าง สวัสดีครับพี่ฉัตรชัยครับ
สวัสดีครับน้องเต้ยครับโหดีใจมากเลยที่ทางน้องเต้ยมา
อ่า ครับ
สัมภาษณ์ผมครับ
อยากทราบอย่างนี้ครับ ในส่วนของรายละเอียดของ Emperor Group เองเนี่ยวันนี้เนี่ยผมเดินมาเนี่ยผมเห็นรถเยอะแยะเลย
ครับ
ในบริเวณด้านหน้าของทาง Nissan Emperor เอง
ครับ
นะครับเลยอยากทราบว่าตอนนี้เนี่ย Emperor Group เองเนี่ย
ครับ
มีธุรกิจอะไรบ้าง แล้วก็ประกอบด้วยอะไรบ้างครับพี่
เริ่มต้นจากรถใช้แล้วแบรนด์ชื่อรถบ้านคุณชันชัยครับ
พี่ฉัตรชัยกำลังจะบอกว่าธุรกิจดั้งเดิม
ดั้งเดิมผมเริ่มต้นจากการทำธุรกิจรถใช้แล้วชื่อรถบ้านคุณชันชัยเมื่อประมาณ ยี่สิบสอง
ครับพี่
ปีที่แล้วซึ่งรถบ้านคุณชันชัยเนี่ยเราขายรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
อืม อือฮึอือฮึอือฮึ
นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเราทำแบรนด์ค่อนข้างดีพอสมควรในในเรื่อง branding เพราะเนื่องจากว่าเราใช้จุดแข็งโดยการออกใบรับประกันเพราะเมื่อก่อนนี้ใครตาดีได้ตาร้ายเสียน้องเต้ย
ครับพี่ แต่ไร้เสียในในธุรกิจมือสอง
ใช่มือสองครับผมลูกค้ากลัวอะไรกลัวเรื่องของ
อ่าฮะครับ
body เป็นไงแล้วก็ออกใบรับประกันให้เป็นลายลักษณ์อักษรฟ้องร้องได้
ครับ อ่าฮะ ครับ
แล้วก็หลังการขายเรารับประกันเกียร์รับประกันเครื่องลูกค้าพอเรายิงออฟไลน์ออกไปสมัยก่อนมันไม่มีออนไลน์
ครับ ออนไลน์ครับพี่
ก็เลยทำให้เรา branding ของเรารถบ้านชัยก็มีชื่อเสียงแล้วก็ลูกค้าเกิด
อืม
ความเชื่อถือมากขึ้นหลังจากนั้นอีกประมาณสักเจ็ดปีรถนำเข้าแรงเพื่อนก็บอกให้ทำรถนำเข้าเราก็เลยมาทำรถนำเข้าใช้ชื่อเป็น
อืม
Emperor Import Car เราก็ขายพอสขายเบนซ์ขายที่เป็นรถนำเข้าอิสระ
เป็นผู้นำเข้าอิสระ
หรือเรียกว่า
ครับ
grey market เมื่อก่อนนี้
อ่าฮะ
นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเรามองว่าความมั่นคงของรถนำเข้าเนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึงเราก็เลยอยากได้หนึ่งแบรนด์ที่เป็นเป็นแบรนด์ที่ความมั่นคงที่เป็นยี่ห้อนะครับผมชอบนิสสันเพลินจังหวะไปขอเป็น
ครับพี่ อ๋อ
dealer
ครับพี่
เพอจังหวะเขาต้องการไปดีฮะแล้วที่สำคัญที่ตอบโจทย์ผมได้ก็คือว่านิสสันเนี่ยมีรถทุก segment แล้วก็มีทำธุรกรรมรถยนต์ครบวงจร
ครับ อือฮึ
มีทั้งรถใหม่
ครับ
แล้วก็มี service มีศูนย์ซ่อมสีรถถังและที่สำคัญคือ
ครับ
มีศูนย์รถมือสองยี่ห้อนิสสัน จุดเด่นของเราก็หนึ่งเราซ่อมรถขาดเขาไปแล้วเขายังเป็นปัญหาอีกเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยน
ครับ
dealer ต่อ
อื
เขาก็ไม่มาซ่อมที่
ม
Emperor
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องขาดอย่างเดียวต้องร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเดียว ไม่มีคำว่าเลี้ยงไข้ <laughs> ครับผม
อ่า ไม่มีเลี้ยงไข้อือฮึครับพี่
สองเอ่อเราค่อนข้างจะมี Data Information ที่หมายถึงว่าข้อมูลของลูกค้าที่เราจะให้ ซี อาร์ โอ โทรหาลูกค้าตลอดทุกระยะ
อือฮึ
แล้วก็สามเนี่ยเราจะทำแคมเปญกับลูกค้าตลอด
อือฮึ นั่นคือรถใหม่
ครับ
แล้วรถมือสองที่ดรพูด
ครับ
ยังไงเราโตมาจากรถมือสอง
ใช่ครับ
เราทิ้งรถมือสองไม่ได้
ครับ
ในส่วนรถมือสองนิสสันเองเนี่ยเมื่อกี้ที่ดรเกริ่นมาหน่อยๆหนึ่งแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของธุรกิจมือสองนิสสัน
ครับดีมากครับเพราะว่าจุดหนึ่งเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าสมัยก่อนเราทำเป็นรถมือสองที่เป็นแบรนด์ของเราเองนะครับซึ่งผู้บริโภคมีความรู้มากขึ้นก็ค่อนข้างต้องการความมั่นคงหลายๆอย่างมากขึ้นเราก็เลยเอาแบรนด์ที่มันมีความมั่นคงเนี่ยเป็นตัวต่อยอด
ครับ
เพราะนิสสันเนี่ยจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเป็นแบรนด์ระดับโลกเพราะฉะนั้นเขามีการตรวจสอบอยู่แล้ว
อือฮึ
เช่นรถที่มาเนี่ยก็จะมีการเช็คหนึ่งร้อยหกสิบห้าจุด Nissan Intelligence Choice เนี่ยก็คือรถใช้แล้วยี่ห้อนิสสันของบริษัทแม่นะครับ
อือฮึ
แล้วเราก็มีมาตรฐานในการตรวจสอบโดยการตรวจสอบมีการปรับสภาพหนึ่งร้อยหกสิบห้าจุด
ร้อยหกสิบห้าจุดครับผม
จุดก็คือรถมาเอาขึ้นห้อยแล้วปรับสภาพ
ตามมาตรฐานที่บริษัทแม่ตั้งมา
ตามมาตรฐานของบริษัทแม่ตั้งไว้
อ่าฮะสื่อสารการตลาดด้วยคำว่า
สื่อสาร
Intelligent
Intelligent ครับ
ในส่วนของ Emperor เอง
ครับ
นะครับ Intelligent Choice ของ Nissan แตกต่างจาก Intelligent Choice ของ dealer อื่นหรือเปล่า
จุดแรกก่อนว่าบอกได้เลยว่ามาตรฐานเดียวกันหมด
อ่ามาตรฐานมาเหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ทางนิสสันมอเตอร์มีแผนก used car ที่จะต้องมีการปรับสภาพออก certify
ครับ
แล้วก็มันก็จะมีเรื่องรถไม่เกินห้าปีทำ certify หลังห้าปีเป็นรถธรรมดาไม่ไม่ไม่ certify ให้
อ๋อแปลว่า
ครับก็จะมีการตรวจ
Intelligent Choice เรื่องแรกเลยคือ
มีระดับมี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 เกรดอีก
รถไม่ถึงห้าปีใช่ไหม
รถต้องไม่เกินห้าปี
ไม่เกินห้าปี
เราจะมีโปรแกรมการขยายการรับประกันเช่นถ้ารถหมด warranty เขาจะบวก warranty ให้อีกหนึ่งปีรับประกันหลังการขายหนึ่งปี
อ๋อ
สองหมื่นห้าพัน โล
อ๋อ บวกเข้าไปอีก
ครับ
อ๋อโอเค
ต้องมีการปรับสภาพก่อนนะครับ
อันนั้นคือมาตรฐานของ Intelligent Choice
มาตรฐาน Intelligent Choice
แล้วมาตรฐานของ
ครับ
Nissan Emperor ใน Intelligent Choice
Emperor อ่าครับ ครับเราก็มาทำเป็น Emperor Inspection คือว่าเราก็นำรูปแบบของบริษัทกอที่เป็นบริษัทที่ตรวจรถในญี่ปุ่น
ครับ
มีการตรวจสอบโครงสร้างและเครื่องยนต์ให้เป็นเกรดเป็นดาว
อ๋อ
มีระดับเลเวลอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดาว
ครับพี่
แล้วเราจะชัดกับลูกค้าให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจสูงสุดให้ได้
แปลว่ารถที่เป็น Intelligent Choice ที่ขาย by Nissan Emperor เนี่ยนะแปลว่าพี่จัดชัยบอกว่ามีมาตรฐานการตรวจสอบ
ครับ
สอง มาตรฐานเลยที่อยู่ด้วยกัน
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ แปลว่าอย่างรถคันนี้
อ่า
ก็ต้องผ่าน
นิสสัน
Nissan
เป็นแน่นอนละเป็นตามมาตรฐานละ
แน่นอน หนึ่งร้อยหกสิบห้า จุด
ครับ
และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นมาตรฐานของทาง
อีกอันหนึ่ง เป็นมาตรฐานของ ทางผม
Nissan Emperor ที่เข้ามาดูอีก
ดูอีก
อีกต่อหนึ่ง
อีกต่อหนึ่ง
อย่างเนี้ยพอพี่มา ตรวจซ้ำอีกตัวหนึ่งมีตัวซอสราคาอย่างนี้มันจะทำให้ลูกค้ามั่นใจหรือว่าราคาของเราแพงขึ้นกว่าปกติหรือเปล่า
ครับ โอ้สบายใจเลยไม่แพงครับ ไม่ต้องกลัวครับตอนแรกถ้าลูกค้าคิดว่าซื้อห้างนะครับ
ครับพี่
ซื้อเหมือนซื้อโชว์รูมมาแพงไม่แพงครับ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ต้นทุนใดเลยเราบอกได้เลยว่าเราจะทำราคาเนี่ยเท่ากับทั่วไปเลยเพราะเราก็ใช้บุคลากรของเรา
อือฮึ โอเค
ซึ่งมีช่างผู้ชำนาญในการเรียนรู้ตาม step ของนิสสันอยู่แล้ว
คือใช้หลังบ้านเดียวกัน
ใช้หลังบ้านเดียวกัน
อืม
แต่ว่าไปเพิ่มน้ำหนัก
ครับ
ให้มีน้ำหนักมากขึ้น
อ๋อ
เราก็เลยยืนยันลูกค้าเลยไม่เพิ่มครับ ไม่เพิ่มราคาครับ
อืมไม่เพิ่มราคาเพิ่มคุณภาพ
ครับแต่ ชัดเจนคุณภาพ
อืม
ครับ
และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับ Nissan Emperor ที่เป็นในส่วนของ Intelligent Choice รถมือสองของ Nissan เราจะฟังพี่ฉัตรชัยพูดอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปเดินชมกันนะครับว่าสภาพของรถมือสอง Nissan ที่พี่ฉัตรชัยบอกว่าผ่านการตรวจสภาพมาทั้งของ Nissan เองด้วยมาทั้งจากของทาง Emperor เองด้วยเป็นอย่างไรและราคาน่าสนใจหรือเปล่าจะบอกได้เลยครับบางคันวิ่งไปแค่สิบสองกิโลเองนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับ เดี๋ยวตอนนี้อยากจะให้พี่บาสช่วยบอกผมหน่อยว่า
ได้ครับยินดีครับ
รถแต่ละคันเนี่ยผ่อนราคามันดีๆแล้วมันผ่อนยังไงมันผ่อนราคาเท่าไหร่เรามีแคมเปญอะไรหรือเปล่า
ได้ครับเราก็มาเริ่มจากคันนี้กันก่อนเลยนะครับพี่เต้ยคันนี้เนี่ยเป็นรถ
นะครับ ครับพี่
display นะครับ เราต้องใช้คำว่า display
รถโชว์
รถโชว์ เพราะว่าไม่ใช่ test drive ไม่ได้วิ่ง
ครับพี่
อันนี้ก็ไม่แค่หลักร้อยร้อยสี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
จริงท่านผู้ชมเนี่ยเห็นอยู่เนี่ยไม่วิ่งไปหนึ่งร้อยสี่สิบกิโล
ครับ คันนี้เป็นโมเดลของปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับจะได้
คือคือหน้าใหม่แล้วตัวนี้กระจังหน้าสีดำ
อ่า สติกเกอร์คาดก็เป็นเวอร์ชันสองแล้วเป็น Black Black Edition เวอร์ชันสอง
เป็น Black Edition
ราคาป้ายแดงเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน แต่เราไม่พูดถึง
ป้ายแดง เก้าแสนห้าหมื่น เก้าห้าเจ็ด
ใช่ วันนี้นี่คันนี้นะครับ เราลดไปเลยทันทีนะครับ
ครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
อ่าฮะ
ทุกอย่างคือป้ายแดงหมด
สภาพเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าวิ่งแค่หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเดี๋ยวให้พี่บาสพาดูข้างในดีกว่าว่ามันยังนิ่งๆอยู่หรือเปล่าไม่ใช่ว่าวิ่งไปแล้วข้างในยับนะ
ยินดีเลยครับ ครับพี่
หายไปแสนแปดไปดูข้างในกันครับท่านผู้ชมครับ
อ่าไปดูกันเลยครับ ตัวเวอร์ชันสองของ Black Edition เนี่ยเราจะได้เป็นเบาะหนังนะครับสีดำอ่า
เฮ้ยเบาะสองสีเนี่ย
เป็นสองสี ตัวนี้เป็นผ้า
ครับ
ผ้าสักหลาดสีส้มเดินตะเข็บด้ายสีส้มนะครับ
ครับ
แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นตะเข็บด้ายสีส้ม
โอ้ โอ
ตัว้นี้ทุกอย่างคือใหม่หมดพี่
ย กิฟเลยอ่ะนี่คือไม่ได้ขับจริงๆ
ไม่ได้ขับเลยพี่
เอาขึ้นโชว์อย่างเดียว
โชว์อย่างเดียว เหมือนได้รถใหม่จริงๆพี่ เพราะว่ามันเป็นโมเดลปี ยี่สิบ ที่ผลิตปีนี้เลยนะครับ
ประกันนะพี่
ประกันนี่
รันไปรันไปยัง
รันไปประมาณสักสองเดือนเองครับ
อันนี้ออกเป็นป้ายแดงถูกไหม
ใช่ครับ ถือว่าเป็นป้ายแดงเลย ยังไม่ได้จดทะเบียน
ผม ผมซื้อไปผมเป็นเจ้าของคนแรกด้วยอ่า
คนแรกถูกต้องครับ
ถ้างั้นก็คุ้มยิ่งขึ้นไปอีกแล้วว่าเป็นเจ้าของมือแรกอ๋อโอเค
ใช่ มือแรก ครับพี่
อันนี้ก็คือซื้อรถป้ายแดงแหละแต่ในราคาที่หายไปสองแสน
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
คนนี้ชุดแต่งคิ้วเคิ้มาครบเลย
มาครบเลย คันนี้นะครับ Nissan Terra สองจุดสาม วี แอล เครื่องตัวใหม่นะครับดีเซล twin turbo
ตัวท็อป
ตัวท็อปสุดของเขาขับสี่นะครับ
ครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ใช่มันพิเศษยังไงคันนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นรถจดทะเบียนแล้วแต่ว่าเป็นรถผู้บริหารในองค์กร Nissan มอเตอร์บริษัทแม่ของเราเอง
อ่า อันนี้คือที่พี่จัดชัยบอกหนึ่งในห้ากลุ่มนั้นคือรถ่ผู้บริหารใช้แล้ว
ใช่ครับพี่ ใช ถูกต้องพี่แล้ว
เฮ้ยแต่มันยังกิฟอยู่เลยนะ
กริปพี่แล้วคือที่สำคัญคือต้องเป็นผู้บริหารระดับสูงเท่านั้นนะพี่ระดับ Vice President
ครับใช่ใช่ใช่ถึงจะ
เป็นประธานนะครับในแต่ละแผนกในองค์กรเขาจะมี driver ให้เพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลรักษารถเนี่ยไม่ต้องห่วง
อ่า ก็คือรถไม่ช้ำเข้าศูนย์ตลอดแน่นอน
ไม่ช้ำเข้าศูนย์ตลอดเพราะว่าในโรงงานก็มีศูนย์
อืม
service อยู่แล้วนะครับคือวาระของเขาเนี่ยใช้ไปประมาณ
ครับผม
หกถึงแปด เดือนนะครับแล้วผมทำเรื่องออกมาก็ประมาณ
อ๋อเหรอ
สิบ เดือนนำมาจำหน่ายแล้วเขา
คือเพิ่งวิ่งไปสิบเดือน
ตีว่าแปด
อ่าแปดเดือนอ่าแปดเดือนอ่ะ
แปดเดือนอ่าแปดเดือนแล้ว สิบ เดือนผมมาจำหน่ายนะครับ warranty ก็ยังอยู่ยังเหลืออยู่ในสามปีแสนโลมันก็ยังเหลืออยู่ประมาณสองปีนิดๆ
อ๋ อ เนี่ยเพราะว่าบอกว่า warranty เนี่ยไปหมดเดือนโอ้เดือนสามปีหกหกอ่ะ
โอ้ ปี ปีหกหกหมดใช่ใช่
ก็อีกสามปีอ่ะสองสองปีแน่ๆอ๋อโอเค
ใช่ครับผม กับราคานะครับป้ายแดงที่ออกมาตอนนั้น หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันอ่าคันนี้ผมขายอยู่เพียง
ล้านสี่อ่ะประมาณล้านสี่ครับตัวท็อป
เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
เก้าแสนเจ็ด
ใช่ก็ save ไปตัวเลขกลมๆก็ ห้าแสนอ่ะพี่
save ไปห้าแสนวิ่งไปประมาณยังไงครับพี่รถกลุ่มนี้
ห้าแสน กลุ่มนี้เนี่ยคือต้องเฉลี่ยกันไปพี่มันมีตั้งแต่ ห้าพัน จนถึง สองหมื่น โล
ห้าพันถึงสองหมื่นโล
ก็อยู่ที่ว่าประธานของ
รถคันไหนยังไงแค่นั้นเอง
อ่าใช้มากน้อยแค่ไหน
คือสูงสุดต้องไม่เกินสองหมื่นโล
ประมาณนี้ครับใช่
ใช่ไหมก็คือวิ่งปีหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆใช่ไหมถ้า run ตาม run-in กันปกติก็คือวิ่งปีหนึ่งแต่ก็ต้องมาดูในรายคันใช่ไหมครับว่าคันนั้นวิ่งห้าพันแปดพันหมื่นอะไรอย่างนั้นว่าไปอ๋อ
ใช่ครับ ประมาณปี รายการครับ ถูกถูกต้องครับ แต่
ราคาก็จะวิ่งไปตามนั้นด้วย
อ่าก็ดิฟกันนิดๆหน่อยๆ
อ๋ออย่างนี้ครับพี่มันเป็นป้ายขาว
นะฮะ ครับพี่
ไม่ใช่ป้ายแดง
ใช่จดทะเบียนแล้ว
ถูกไหม อันนี้ก็เป็นรถมือสองขายเป็นรถมือสอง
เป็นรถมือสอง
อย่างเงี้ยแคมเปญเรามีอะไรบ้าง
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าอย่างที่พี่บอกว่ามันเป็นรถมือสองใช่แต่ว่าเล่มมันเป็น Nissan Motor Thailand เป็นมือแรก
คือเป็นมือหนึ่งอ่าฮะ
คือโชว์เลยว่าเป็นมือแรกคนที่จะมาซื้อต่อถ้าซื้อเงินสดออกไปก็ถือว่าเป็นบุคคลคนแรกนะครับ
อ่าฮะ เป็นบุคคลคนแรกโอเคโอเคโอเคเพราะว่าคนแรกจริงคือเป็นนิติบุคคล
ถูกต้องครับผม ใช่เป็นเป็น Nissan Motor เลยเขาระบุอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเล่มสวยแน่นอน
อ๋อ อ่าฮะ ครับ อ๋อมาจาก
นะครับไม่ได้ผ่านมือบุคคล
Nissan มอเตอร์แล้วก็มาเราอ๋อแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมพี่
ใช่ครับพี่ ถ้าขับสี่คันนี้นะครับก็จะเป็นจัดไฟแนนซ์ของในส่วนของไฟแนนซ์มือสอง
ครับพี่
นะครับไม่ต้องดาวน์
เฮ้
มันจัดได้ล้นๆอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะเก้าแสนไม่มีดาวเหรอ
ก็ ไม่มีไม่ต้องดาวน์เลยครับฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ดอกเบี้ยเนี่ยไม่ต่างจากป้ายแดงต้องบอกเลยเริ่มที่ สองจุดเจ็ดเก้า
เอ้าก็เท่ากันเลยใกล้ๆกันเลย
ใกล้ๆกันครับ
อ๋อ สองจุดเจ็ดเก้า
อ่า แต่มันเป็นอีก choice หนึ่งสำหรับคนที่อยากจะเก็บเงินก้อนเอาไว้
ครับพี่
ไม่ต้องไปออกป้ายแดงเพื่อที่เอาเอาเงินก้อนก้อนนี้ไปดาว
ถ้าดาวปกติก็ต้อง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างใช่ไหมก็มีสามแสน
ถูกต้องพี่ถ้ารถใหญ่นี่ต้องมีต้องมียี่สิบ up อยู่แล้วสามสิบอยู่แล้ว
สามแสนสี่แสนก็เก็บตังค์สามสี่แสนไว้
ถูกต้องครับ อ่าเก็บไว้
มาเริ่มผ่อนเลย
มาเริ่มผ่อนเลย
อันนี้อย่างเนี้ยครับพี่ เก้าแสนแปด แล้วกันอ่ะ เก้าแสนแปด
อ่า
ตกเฉลี่ยผ่อนเดือนยังไงอ่ะ
เก้าแสนแปดก็ถ้าไม่ดาวเลยนะครับจัดจัดเต็มนะครับผมตีกลมๆให้ล้านหนึ่ง
ไม่ดาวไม่ดาวมาเนี่ยอ่ะฮะ
ผ่อนไม่ข้ามหมื่นเก้าครับเจ็ดสิบสองงวด
ไม่เกิน เจ็ดสิบสองงวด
ไม่ข้ามหมื่นเก้าต่อเดือน
อ๋อหมื่นเก้ามีทอนเจ็ดสิบสองงวด
ถูกต้องครับแต่มันได้ถึงแปดสิบสี่นะ
อ๋อถ้า ก็ยืดออกไปได้อีก
ใช่แต่ผมตีตีให้เจ็ดสิบสองก่อน
อ๋อก็ ก็คือหกปี
ใช่ครับ
เราไปได้ถึงเจ็ดปี
ใช่ครับ
รถพวกนี้มันผ่อนหกปีเจ็ดปีได้อยู่แล้วเพราะ
ใช่
โดยความเป็นพื้นฐานของความเป็นรถกระบะผมขับมาก็ค่อนข้างเยอะนะตัวเทอร่าเนี่ยทั้งลองขับทั้ง test เองทั้งไปขับที่มาเลเซียทริปยาวๆเองผมว่ามันนั่งสบายที่ผมบอกผมชอบอ่ะเพราะว่านั่งอ่ะมันสบายจริง
ใช่พี่ ครับ
อันนี้ผมกล้ายืนยันว่า
ครับ
นั่งสบายจริงไปดูที่ว่าผู้บริหารเขาใช้แปดเดือนเป็นอย่างไรภายในครับ
อ่าโชว์ก่อน ครับต้องบอกก่อนเลยว่าตัวท็อปเนี่ยเขาจะได้เบาะน้ำตาลมานะฮะ
อืม
แล้วก็ระบบขับเคลื่อนตัวนี้นะครับที่ว่าเป็นขับสี่
สองล้อสี่ล้ออ่ะฮะ
อ่าอย่างเทอร่าเราก็
shift shift on the fly ปรับเปลี่ยนได้เลย
ใช่ครับ
เฮ้ยคุณผู้ชมผมบอกเลยนะ เฮ้ยกิฟอ่ะ หายไปห้าแสน
ใช่พี่คือมันแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยอะพี่เราแค่ล้างแล้วก็ทำเบาะเช็ดเบาะแค่นั้นนิดหน่อยแต่ว่าก่อนส่งมอบจริงเราจะทำการขัดเคลือบแก้วให้นะ
เช็ดเชิดอ่ะฮะ เอ้ามีให้อีก
มีให้อีกพี่เพราะนี่เราเรายังขัดไม่ได้ไงเพราะว่าเดี๋ยวเจอฝุ่นเจอแดดเจอฝน
อ๋อก็คือถ้าลูกค้าซื้อให้เคลือบแก้วขึ้นไปอีก
เราเราเราให้เคลือบแก้วอีกนะครับ
เอาแล้วคืออยากให้มาดูภายในกันท่านผู้ชมว่ามัน ค่อนข้างที่จะเนียนนะอันนี้อันนี้คือเขายังไม่ได้เก็บงานเนียนให้กับลูกค้าจริงๆถ้าส่งมอบเนียนกว่านี้อีก
ครับ เน้นกว่านี้ครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีลูกค้ามาดูเรื่อยๆไงพี่เขาก็ขึ้นลงลองเทสลองจับอะไรเงี้ยอ่ามันมีรอยนิ้วมือบ้าง
อือฮึ มือไม้มันก็มีรอยมี มีรอยนิ้วมือนะครับอันนี้บอกว่าเป็นรอยนิ้วมือนะไม่ใช่เป็นรอยขูดขีดนะ
ครับ ครับพี่
ตัวนี้ไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงพี่
นะครับเก้าแปดเจ็ด
ครับ
ใช่ไหมครับโห
เอาง่ายๆว่าเรามองความคุ้มค่าเป็นหลัก
นี่คือในกลุ่มรถ พี พี วี รถครอบครัว
ครับ
ที่ใหญ่หน่อย
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูรถครอบครัวที่ย่อมลงมาครับทุกผู้ชมครับรถเก๋งก็มีนะซิลฟี่ก็มีเทียน่าก็มี X-Trail ก็มีที่เป็น เอส ยู วี แถม X-Trail เนี่ยราคาโคตรดีเลยครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เนี่ยเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ครับ
ซิลฟี่ หนึ่งจุดหก วี ปี สองพันสิบแปด
ผมไม่เห็นมานานเลยนะครับ
ครับพี่ เป็น minor change นะพี่ เปลี่ยนกันชนหน้ากระจังหน้าอะไรเรียบร้อยแล้ว
อืมไฟ
เป็น เอ็ม วาย สิบแปด
อื
ตัวนี้เนี่ยผมขายดีมากผมบอกเลย
ม
ผมรับมาเกือบ สี่สิบ คันนะพี่ เกือบ สี่สิบ คัน รถผู้บริหาร
ฮะ อันนี้ก็รถผู้บริหารนะพี่
ใช่ครับ เป็นกลุ่มที่รองลงมาจากประธานจะเป็นระดับ จี เอ็ม ผู้จัดการ ผมรับมา สี่สิบ คันตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณไม่ถึง สิบ แล้ว ก็คือเข้ากับนโยบายแคมเปญช่วงนี้ก็คือ Nissan Used Car Emperor Shock Price Sale
ครับพี่ ครับพี่
ตอนแรกผมขายอยู่ ห้าแสนห้าหมื่นแต่ณวันนี้นะครับ
ครับพี่
ณวันนี้ผมขายเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ หมดแล้วหมดเลย
หายไปอีกหายไปอีกห้าหมื่นอีก จากเดิมราคาห้าแสนห้า
ใช่ จากเดิมใช่
ลงมาอีกเป็นสี่แปดเก้า
ใช่แต่แต่แต่ถ้าเราไปดูตอนป้ายแดง แปดแสนหกหมื่นรถไม่ถึงปีนะฮะ
แปดแสนห้า อ่าฮะ
มันก็ลงมาอยู่แค่ห้าแสนห้าหมื่น
อ๋ออันนี้สภาพปี
แล้วนี่ลงไปอีก ปี สองพันสิบแปด
ปีสองพันสิบแปดโอ้
warranty จะไป
หมดปีหน้า
หมด ปีหน้าครับ
นี่ warranty ยังไม่หมดด้วย
ยังไม่หมดด้วยยังอยู่ใน warranty ด้วย
ยังมี warranty อยู่อีกปีหนึ่งด้วยปีหนึ่งเต็มๆ
ถูกต้อง
ปีหกสี่นู่นเนี่ยอย่างเงี้ยผ่อนเดือนเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห แปดพัน
โอ้โห
เจ็ดสิบสองงวด ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับได้รถได้รถใหม่คือผมบอกได้เลยว่า
ผ่อน ผ่อนเดือนละแปดพันเอง
ใส่ป้ายแดงขับออกไปนึกว่าป้ายแดง
สภาพนี้อ่าฮะ ยังอยู่ในประกันด้วย คือที่สำคัญคืออยู่ในประกันด้วย
ยังอยู่ในประกันด้วย อย่างที่บอกรถทุกอย่างนะครับน็อตไม่ขยับไม่เคยชนไม่มีตำหนิใดๆเลย เพียงแต่ว่าแลกมากับที่ warranty มันเดินไปบ้างแล้ว แค่นั้นเองนะฮะ
ครับผม ทะเบียนก็เป็นชื่อผมเป็นมือแรกเหมือนกัน
ถูกต้อง
มือหนึ่งเป็นนิสสันมอเตอร์
เป็นนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับนิสสันซิลฟี่เนี่ยเป็นรถที่ภายในค่อนข้างกว้างนะ ถ้าเทียบกับ segment เดียวกันนะเทียบกับ Toyota Altis เทียบกับ Honda Civic ภายในความกว้างขวางเนี่ยไม่น้อยกว่าไม่ด้อยกว่า แต่ที่เด่นคือตัวนี้เปิดตัวมันตั้งนานละ
ใช่ครับ
นะสามสี่ปีละ
ครับ
ใช่ไหมครับ ตัวนี้มีแอร์หลังให้นะ
มีแอร์ มีแอร์หลัง
เนี่ยมีแอร์หลังนะ ตอนนี้เพิ่งมารุ่นใหม่ๆอย่าง Mazda สาม รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยถึงจะมีแอร์หลัง
ครับ
Toyota Altis รุ่นล่าสุดถึงจะมีแอร์หลัง
ครับ
รุ่นท็อปด้วยไม่ใช่รุ่นล่างด้วยที่จะมีแอร์หลังแต่เนี่ยเขาเปิดตัวมาตั้งนานแล้วคือภายในจริงๆแล้วเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานของนิสสันเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นหรอกโอ้ยนี่เนียบจริงนะเออเมื่อกี้ผมเข้ามาดูแบบคร่าวๆนะ
ครับ คอนโซล
เอ้ยพอเข้ามาดูแบบสัมผัสแล้วเอ้ยเนียบอ่ะ
คือทุกอย่างไม่มีรอยครับ เพดานไม่มีรอยมือรอยอะไรทั้งสิ้นเลยนะพี่
โอ้ยเนียบจริงเนียบจริงเออข้างนอกเดี๋ยวพี่ก็ปรับสภาพให้อีกอยู่แล้วถูกไหมถ้า
ใช่เพราะมันต้องมีเคลือบแก้วให้อีกแล้ว
ขัดถูเคลือบแก้วให้เคลือบแก้วให้ทุกคันเลยเหรอ
ครับ ก่อนออกผมเคลือบให้ทุกคันอยู่แล้วครับ
โอ้โห
เป็นมาตรฐานของทาง Nissan Intelligence Choice Emperor ของเราครับ
อ๋อ
ครับ
เจ้าอื่นเขามีเคลือบแก้วไหม
เขาก็อาจจะมีบ้างครับ แต่ว่า
ไม่รู้เราไม่รู้ใช่ไหมแต่ของเราอะชัวร์อ๋อโอเค
เราเราก็ไม่รู้ แต่ของเราชัวร์อยู่แล้วครับผม
โอ้ยนี่ดูครับท่านผู้ชมครับนี่
ครับ
push start ด้วยนะ
อ่า
อ่าไม่ขี้เหร่นะ
มัน ได้ตัวท็อปมาได้แอร์ดิจิตอล
แอร์เป็นแอร์ auto นะ
แอร์ออโต้ multifunction
ตัวนี้เป็นลายไม้คือซิลฟี่มันไม่ขี้เหร่หรอกมันออกมาเป็นรถแบบนี้ที่เราชอบกันคือตัวนี้ ตัวที่พักแขนกลางเนี่ย ตัวนี้ที่เราชื่นชมที่เราคุยกันหนักหนามาอยู่ใน Mazda สาม นะ
อืม
ที่จะเป็นแบบนี้ในเวอร์ชั่นปีล่าสุดนี้ด้วยนะแต่เนี่ยเปิดตัวไปเมื่อสามปีที่แล้วเขามีมาให้อยู่แล้วดูสิเห็นไหมคือบางอย่างเนี่ยบางทีเรามองข้ามนิสสันไปเยอะเหมือนกัน
อืม ครับในเรื่องในเรื่องออปชันเนี่ยนิสสันจัดมาให้เต็มครับ
นะครับ ผมว่าไม่ขี้เหร่หรอก
ครับ
ออปชั่นมาตรฐานนี่แหละแต่ว่าอยู่ที่การตลาดแต่นี่คือรถที่เขามีอยู่เนี่ย
ครับ
ไม่ขี้เหร่ดูสิโอเคเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นต่อครับยังมีดีๆอยู่อีกครับ
ครับ ได้เลยครับ
และนี่ครับทุกผู้ชมครับอีกหนึ่งคันที่เมื่อกี้ผมเห็น paper ที่ติดอยู่เนี่ยข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยมันสะดุดตาสะดุดใจมากตัวนี้สิบเจ็ดกิโล ไม่ใช่น้ำหนักนะ ระยะทางที่วิ่งจับรถคันนี้นิสสันเทียน่าคันนี้
ใช่ ครับ เทียน่าครับตัว Minor Change
Minor Change ด้วยคือตัวล่าสุดละ
ใช่ครับ ล่าสุดครับ
Minor Change ของเขาก็คือล่าสุดแล้วถึงแม้มันจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่แต่คือนิสสันเขาไม่ได้ทำตลาดรถใน D segment แล้วเทียน่านี่คือโมเดลสุดท้ายแล้วล่ะที่ในวันนี้นะตามข่าวคราวเนี่ยไม่มีละแต่ คันนี้สภาพมันกริบ
กริปมากก็ถือว่าเป็น display โชว์อีกคันหนึ่งที่แทบไม่ได้วิ่งเลย
อันนี้คือรถโชว์เลยเหมือนกับเจ้านาวาร่า
รถโชว์เลย ใช่ครับแต่จะโชว์น้อยกว่าอันนี้โชว์ครั้งเดียว
แต่ มันแทบจะไม่โชว์เลยอ่ะ
<laughs> ไม่ไม่โชว์เลยครับครั้งที่ผมจำได้เลยยกไปโชว์ที่ห้างเซ็นทรัลพระรามสองแค่ครั้งเดียว
โอ้โห แล้วก็ไม่ได้โชว์เลย
สไลด์ไปสไลด์กลับ
สไลด์ด้วยเนี่ยกิโลวิ่งไปสิบเจ็ดกิโลเองอ่ะ
ครับ ใช่ครับก็วนอยู่หน้าโชว์รูมเราเนี่ยแหละพี่
ราคาตั้งมันเท่าไหร่พี่
ราคาตั้งอยู่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ครับ
ล้านหกเจ็ด
ครับ
แล้วราคาขายเรา
แต่ขายวันนี้เอาเลขกลมๆเลย
ครับพี่
นะครับล้านสอง
เครื่อง สองพันห้าร้อย ด้วยนะ
ใช่ครับตัวท็อป
ตัวนี้เครื่องสองพันห้าร้อย ตัวท็อปนะ
ตัวท็อปตัว เอ็กซ์ วี มี Navigator
เทวีมี Navigator ด้วย
Sunroof
สมรรถนะผมยืนยันนะผู้ชมช่วงล่างโคตรดี นิสสันตัวนี้นิสสันเทียน่าช่วงล่างดีมากวิ่งระยะทางไกลๆ
ใช่ดีมากเกาะถนนมาก
ดีมาก แล้วอยู่ที่ล้านสองประกันรันหมดหกสี่ปีหกสี่ก็คือเหลือประกันอีกปีหนึ่ง
หกสี่ เดือนสิบเอ็ด หมดเดือนสิบเอ็ดหกสี่
ราคาที่หายไปประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น คุณได้รถสภาพนี้มือหนึ่งแน่นอน
มือหนึ่งแน่นอนครับรถยังไม่จด
นะครับอันนี้ป้ายแดง
ป้ายแดงเลย
ชื่อคุณเป็นชื่อแรกไม่ใช่นิสสันมอเตอร์ด้วยชื่อคุณเป็นชื่อแรกภายในดีกว่าพี่ตัวนี้
ถูกต้องครับ
มันเนียบนะครับเชิญเลยครับพี่
ครับพี่ นี่กลิ่นใหม่ปะทะจมูกเลยพี่
เอ้ยกิน เออหนังใหม่เอี่ยมเลยอ่ะ
ครับ
เป็นซันรูฟไฟฟ้า
ซันรูฟไฟฟ้า
โอ้โห
มีเนแล้วก็ลำโพง Bose
อ๋อใช่ลำโพง Bose ด้วยตัวนี้อือฮึ
ตัวท็อปได้โบส
คือตัวนี้ผมผมขับแล้วท่านผู้ชมผมทำรีวิวแล้วด้วยหนึ่งในรถที่ผมประทับใจนะใช่ครับแต่ด้วยราคาของเขาเนี่ยด้วยราคาที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยล้านห้าแหละกลมๆมันไปเจอคู่แข่งที่น่ากลัวมากๆคือ
อืม อืม
Camry คือ Accord ที่มีเครื่องไฮบริดแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็หน้าใหม่ด้วยในส่วนของคู่แข่ง
อืม
ในขณะที่นิสสันเองเนี่ยได้แค่ minor change
อ่า
หน้าตาไปแล้วก็ใส่ออปชันเข้าไปอย่าง Navigator นะครับอย่างกล้องมองถอยหลังอย่างเงี้ยเขาใส่เข้ามาแต่สิ่งที่เขาไม่แพ้เนี่ยคือความกว้างขวางภายใน handling ช่วงล่างและความกว้างขวางของห้องโดยสารตอนหลังที่ใหญ่มากๆนะครับตัวนี้ไม่แพ้วิ่งระยะทางไกลดีมากๆซึ่งถ้าผมว่านะถ้าเขาเปิดตัวมาวันนั้นน่ะ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ อืม
ราคาเนี้ย ล้านสองล้านสามอะกระจุย
ขายกระจาย
ขายกระจุยนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเบรกมือยังใช้เป็นเบรกเท้าเลยเหมือนรถยุโรปคือถ้าตัดในเรื่องของความเขาเรียกความเก่าของโมเดลนะ
ใช่ครับ อืม
แล้วมาดูในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเนี่ย ผมว่าไม่ขี้เหร่
ไม่คิดเลยครับ คุ้มค่าครับ
ล้านสองผ่อนเดือนเท่าไหร่พี่
ล้านสองตีตีไปกลมๆป้ายแดงป้ายแดงมีดาวพี่
ไม่มีดาวนะ เอ้ยอันนี้มีดาวไหมป้ายแดง มีดาวใช่ไหม
มีดาวมีดาว
ล้านสองก็ดาวสักสองแสนห้าสามแสน
อ่าถูกถูก
ประมาณสามแสนก็เหลือล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งก็เข้าไปแนนก็ผ่อนก็ประมาณหมื่นปลายๆครับพี่
หมื่นปลาย
นะครับผมหมื่นแปดหมื่นเก้าใช่ครับหกเจ็ดเจ็ดสิบสองงวดครับผม
สองหมื่นเนาะ สองหมื่นใช่ไหม อ๋อก็ประมาณสองหมื่นผ่อนกันอย่างนี้
ครับ
ผมถือว่าก็ save ไปสามสี่แสนอะ
ครับ
เหมือนเดิม โอ้สภาพดีอะนี่คือรถโชว์นะครับท่านผู้ชม หายไปสี่แสนไม่ใช่รถใช้แล้วด้วย นี่คือรถโชว์
ใช่พี่
โอ้นี่ดู Kevlar หมดเลย ลาย Kevlar แต่งมาเต็มนะครับ โอ้เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งคัน
ได้ครับ
รถ เอส ยู วี ใช่ไหมครับ Nissan X-Trail
X-Trail ตัวนี้คือ X-Trail นะครับ ตัวขับ สอง ตัวท็อป สองจุดห้า วี น้ำมันครับพี่
ตัวท็อปของ สองจุดห้า ขับสอง
ถูกต้อง วิ่งไปเพียง ยี่สิบสอง วิ่งไปโชว์ครับ
โชว์ไป ยี่สิบสอง โล
ใช่ครับ สไลด์ไปสไลด์กลับแค่นั้น
โชว์ โชว์ ยี่สิบสอง กิโล หายไปเท่าไหร่ครับพี่
คันนี้หายไปเกือบ สามแสน
โอ้โห
จากราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพัน
ครับพี่
หายไปเกือบ สามแสนนะครับ
เหลือล้านนิดๆ โอ้โห
แต่ว่าได้รถใหม่ป้ายแดงเลยคันนี้ก็ยังไม่จดทะเบียนป้ายแดงยังไม่ได้จดทะเบียนครับ
อันนี้ก็เป็นป้ายแดง ดูภายในดีกว่าครับพี่
ครับ
ไปดูครับว่า ยี่สิบสอง กิโลเนี่ย ครับ นี่ภายในของเขานะท่านผู้ชมกริบมากๆ
ครับพี่
นี่เบาะ
พลาสติกยังไม่ได้แกะ
พลาสติกหุ้มเบาะ
ผมบอกยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาไปไว้ไหนเลยพี่เพิ่งแกะมานี่นะฮะ
เพิ่งเพิ่งแกะออกมานี่ หูแต่มันเนี้ยหมดเลยอ่ะ
นี่ตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลย
หายไปสามแสน
ใช่ครับพวงมาลัยเป็นทรงใหม่แล้วนะพี่ Minor Change เนี่ยจะเป็น D shape Multi Function พร้อม Cruise Control
ครับ
นะฮะ ก็จะมีในส่วนของคอนโซลตรงนี้ที่หุ้มหนังเพิ่มเข้ามาในส่วนของ X-Trail Minor Change นะฮะ
อ่าโอเค โอเค โอเคมีกล้องมองหลัง
ตกแต่งลายใหม่ อ่า กล้อง
กล้องมองหลังมีไหม
มีมีให้อยู่แล้วพี่
มีกล้องมองหลังเนาะเฮ้ยนิฟอ่ะยังกลิปอยู่เลย ถ้าใครจะซื้อมือหนึ่งนะครับ ที่เป็นป้ายแดงจ๋าๆเลยอ่ะไม่วิ่งเลย
ครับ
ผมแนะนำมาตัวนี้นะ คุณ save ตังค์สามแสนอ่ะ
สามแสนใช่
กับแลกกับประกันที่หายไปแค่ปีเดียวไงสามแสนคุณคุ้มแน่นอนเพราะกิโลมันไม่ได้
ถูกต้องครับ
run กิโลมันวิ่งไปแค่ยี่สิบกว่าโลเอง
ไม่ได้รันเลยยี่สิบสอง
คือไม่มีผลแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ save ตังค์ดีกว่า แล้วรถคันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ล้วนๆ ลูกจุกจิกไม่มี เกียร์ก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีแน่นอน
ซี วีที
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่พี่
นะครับ ไม่น่าจะก่อให้เกิดปัญหาในภายภาคหน้าได้
ถูกต้อง
นะครับ ประกันก็ถึงปี หกหก
ครับ
save ตังค์สามแสนน่ะ สถานการณ์แบบนี้ กำเงินสดไว้ดีกว่าสามแสน
ใช่ ถือว่าคุ้มมากครับ
นี่กลิ่นใหม่เอี่ยมเลยนะเนี่ย
เอี่ยมเลยพี่
นี่เอี่ยมจริงๆนะเนี่ยหนังเหนืองกลิ่นอิบเลยเนี่ย โอ้ดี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 
คือไว้โชว์จริงๆไม่ได้ว่าให้ใครมาลองขับเลยนะพี่
อันนี้ไม่มีลองขับอยู่แล้วนะครับอันนี้คือขึ้นมานั่งหรือว่าเปิดประตูดูแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมไม่ได้ไม่ได้
ใช่ ครับผม
โอ้แทบจะไม่ได้แตะมือชายเลยแหละตัวนี้อื
<laughs>
มโอเค
กริบมาก
โอเคและเมื่อสักครู่นะครับผมก็ได้ไปพิสูจน์สิ่งที่พี่จัดชัยบอกแล้วนะครับว่าคุณภาพของรถใช้แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ Nissan Intelligence Choice เนี่ยเป็นอย่างไรราคาเนี่ยน่าสนใจไม่น้อยนะพี่
เยี่ยมไหม
หลายคันเนี่ย
โอ้ผมบอกแล้ว
ผ่อนเดือนไม่ถึงหมื่นเลยอ่ะนะครับอย่างซิลฟี่อย่างเทอร่านี่ก็น่าสนใจลดลงมาหลายแสนบาทความคุ้มค่าในช่วงนี้ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้
โอ้ใช่ใช่ ครับ คุ้มค่า ครับ อย่างเทอร่าเอาง่ายๆเทอร่าแล้วกันนะลดไปสี่แสนเก้าอ่ะ ขับสิบเดือนยังไงก็คุ้มนะครับ
คุ้มมากคุ้มมาก
อย่างซิลฟี่เงี้ยก็คุ้ม
ครับ
ออกสิบเดือนเนี่ยราคาเหลือสี่แสนกว่า
สี่แสนแปดเก้าอ่าฮะ
รถใหม่แปดแสนกว่าหายไปเยอะแยะหมดเลยยังก็คุ้ม
แต่ผมชอบตรงที่ว่าเราไม่ต้องดาวอะดรเอาพูดกันแฟร์ๆนะคือบางทีเงินก้อนมันก็
ไม่ต้องดาวน์ด้วยครับ ครับ ครับ
มันก็สำคัญนะบางทีมีหรือไม่มีมันก็สำคัญอยู่ตรงนี้เหมือนกับดรเปิดโอกาส
ใช่ครับผม ใช่ ดรครับ คือผมเชื่อเลยว่าลูกค้าหลายหลายรายเยอะๆเลยนะครับ อยากซื้อรถมือสองครับ แต่กลัว กลัวโดนหลอก
แน่นอน ชัวร์พี่
กลัวความไม่เป็นมาตรฐานนะครับ
ผมยังกลัวเลยเอาว่าผมอยู่ในวงการผมยังอืม
ใช่ไหมครับ ครับ เพราะว่าจุดซ่อนเร้นของการขายรถมือสองหลาย ๆ ที่เนี่ยมันเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เนี่ยเราก็ไม่รู้ แต่ว่าคนที่มีมืออาชีพอย่างผมเนี่ยหรือว่าคนที่เป็นศูนย์รถเนี่ยรู้เวลาขายต่อเนี่ยมันจะทำให้ value ต่ำ ฉะนั้นเนี่ยเราเป็นมาตรฐานของนิสสันนะครับเป็นมาตรฐานของแบรนด์ที่ขายรถยี่ห้อที่รถบ้านแสนชัยเนี่ยเราแขวนด้วยความมีแบรนด์คล้องคอ
ครับพี่
มีการตรวจสอบคล้องคอ
ครับครับผม
นะถ้าไม่ดีก็ว่ากันเลย
อ๋อฮะกล้าเปิดหน้า
นะครับ ครับเปิดหน้าครับ
อ่ากล้าเปิดหน้ามาคุยกับเราตรงๆว่าเอ้ยมาตรฐานของรถบ้านฉัตรชัยเองเป็นอย่างไรในส่วนของ
<laughs> ครับ ครับ
Intelligent Choice เป็นอย่างไร
ครับ ผมก็เปิดหน้ามา ยี่สิบสอง ปีแล้วด้วย
ครับพี่
เปิดหน้ามาตั้งแต่ตลอดเลยตามสื่อผม
ในธุรกิจรถมือสองมาและก็เข้ามาในความเป็น dealer
ใช่ครับ ความเป็นผมเชื่อว่าการทำธุรกิจหรือธุรกรรมเนี่ย ถ้าเรามีความชัดเจนใช่ก็ใช่ไม่ก็ไม่ แต่ถ้าเราห้ามที่จะไม่เอารถที่ไม่ดีมาขายเนี่ย มันก็สิ้นสุดจะไป
ครับพี่สิ้นสุดความน่าเชื่อถือแล้วล่ะ
เราเชื่อถือไปไปทันทีเลย
อ่า ครับพี่
ถ้าเราห้ามมันก็จบตรงนั้นนะครับ คราวนี้ของเราเนี่ยพอเป็น
อือฮึ
Nissan Emperor เป็น Emperor Group แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามีทั้ง
ครับพี่
service เรามีทั้ง Body and Paint เราพยายามให้มันครบวงจร
ครับพี่
ลูกค้าก็มีความสบายใจว่าจบที่นี่ที่เดียว
อืม
สามร้อยหกสิบ องศานะครับน้องเต้ย
อ่าสามร้อยหกสิบองศาคืออยากจะเปลี่ยนรถอยากจะอะไรมีรถมาเดินเข้ามาไม่มีรถก็เดินเข้ามาได้มีรถก็เดินเข้ามา
องศาครับ มาได้เลย เมื่อเข้ามา
trade in ก็ได้
อ่า ครับถ้าแล้วถ้าเราตรงเรามั่นคง
ครับพี่
ลูกค้าก็จะซื้อซ้ำกับเราอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ลูกค้าก็จะเกิดความศรัทธา branding แล้วก็จะเกิดดีขึ้น
และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับอย่างที่สุภาษิตว่าระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน
ครับ
ยี่สิบห้า ปีพิสูจน์พี่จัดชัยมาแล้วกับธุรกิจรถมือสองและมาสู่ธุรกิจการเป็น dealer รถนิสสันและ Nissan Intelligence Choice อีกหนึ่งธุรกิจ
ครับ
นะครับพิสูจน์พี่จัดชัยชัดเจนว่ามีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าแค่ไหนมาตรฐานของรถยนต์ใช้แล้วเป็นแบบไหน นะครับอยู่ที่ Nissan Emperor ที่ถนนกาญจนาภิเษกอยู่แล้ว
ครับ
ไม่มีโกหกคุณ
ครับ
ไม่มีหลอกลวงกันนะครับเพราะกล้าเปิดหน้ากับเราแบบนี้มีอะไรทุกอย่างรับประกันนะครับโดยมาตรฐานที่เรากำหนดขึ้นมานะครับโดยราคาที่ทางนิสสันตั้งขึ้นมาอยู่แล้ว
ครับ ครับ ใช่ชัดเจน ครับ
นะครับมีอะไรก็เชื่อใจตรงนี้ได้ในการทำธุรกิจรถมือสองคุณภาพของรถมือสองคือหัวใจสำคัญคุณภาพรถมือสองเป็นอย่างไรและคุณภาพของผู้แทนจำหน่ายด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรนั่นคือ
ครับ
การสร้างความเชื่อมั่นให้คุณได้กล้าที่จะซื้อรถมือสองของ Nissan Intelligence Choice ที่นี่ครับ
ขออนุญาตดูที่แคตตาล็อกออนไลน์นะครับที่ Facebook ของผมที่
อ๋อ
Nissan Emperor หนึ่งแล้วก็
อือฮึ
Nissan Intelligence Choice Emperor ภาษาไทยนะครับนะครับแล้วก็รถบ้านคุณเฉชัยไม่ต้องห่วงครับมาเถอะครับมาชมมาดูมา
อ่าโอเค
test ได้กันได้เลยไม่ต้องซื้อก็ได้ก็ได้ลูกค้าทุกรายที่ซื้อรถเราไป
อ่า
ถ้าเกิดความไม่พึงพอใจภายในห้าวัน
อือฮึ
ไม่ชอบคันนี้ถึงแม้จะคันนี้จะดีมาเปลี่ยนใหม่หรือไม่เอาเราคืนเงินให้หมด
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
จริงดิพี่
เรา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 ให้เลยครับขอห้าวันแล้วกันนะครับ
ภายในห้าวันน่ะ
ครับคือถึงแม้รถจะขับไปแล้วก็ตามเนี่ยเราเราเราคิดว่าถ้าเราดีกับเขาถ้าเราชัดเจนกับเขาเนี่ยผมเชื่อเขาคิดถึงเราแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่ก็ไม่มีเราก็จะออก
เข้าใจพี่
detail
ในเรื่องของรายละเอียดแลอ่าฮะ
แคมเปญ value กันแล้วครับครับ
ว่าจะคืนอย่างไรอะไรอย่างไงนะครับโอ
คืนไปทันทีได้เลยครับอย่าเกินห้าวันเพราะว่าลูกค้าบางรายเนี่ยจัดไฟแนนซ์เนี่ยพอเข้าไฟแนนซ์ไปแล้วเนี่ยมันมันค่อนข้างลำบากมันแค่นั้นเองครับ <laughs> ครับ
้ เดี๋ยวมันจะยากละมันจะวุ่นวาย โอเคครับ และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับในรายละเอียดต่างๆพี่ฉัตรชัยได้บอกมาหมดแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับทาง
เออ
autolifethailand.tv ต้องขอขอบคุณดร.ฉัตรชัยมากๆนะครับที่สละเวลาในการพาชมผมนิธิ โตปฐมนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมนะครับผมและดร.ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ